สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำกระถางนะคะ อันนี้ก็จะใส่ไม้แขวนนะคะ ก็คือใช้ลวดแขวนนะคะ ก็จะกลายเป็นไม้แขวนประดับ ตามซุ้มนะคะ เลี้ยงปะสังสรรค์ตามซุ้ม ต่างๆนะคะ เพื่อให้ สร้างความ เพลิดเพลินเจริญใจแล้วก็สดชื่นนะคะ ในงานเลี้ยงปีใหม่นี้นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นออมเพชรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นออมนาคนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือออมนาคนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ในร่มเลยนะคะร่มเลยนะคะร่มทึบๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาผึ่งออกแดด ให้แดดส่องถึงนะคะ สีสันเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับไม้ กระถางประเภทนี้นะคะ พอดีเลยออมนาค กระถางเขา หูนะคะ หูที่เราใส่ลวดแขวนนะคะหักแตกนะคะ ก็เลยทำ ลวดล็อกไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ อันนี้เขาลากเขาทะลุออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา นี่ค่ะ เอากาบมะพร้าวสับใส่แล้วก็ซ้อนกระถางเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า งานเร่งด่วนนะคะ รีบจัดทำนะคะ เดี๋ยวไม่ทันการ เพราะวันนี้ก็วันที่ 25 แล้วนะคะ Merry Christmas นะคะ สำหรับ ผู้ที่ ชาวคริสต์นะคะ ส่วน ชาวไทยพุทธ ก็ รออีก 6 วันนะคะ ก็จะถึงวันที่ 1 มกรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะคล้องลวดนะคะ คล้องลวดพับลวดไว้ข้างในนะคะ เวลา เดิน จะได้ไม่เกี่ยวพันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะร้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ พอกระถางอันนี้ก็คือกระถางเก่าเกินแล้วนะคะ กระถางหลายปีจัด อันนี้เราก็ทำตกแต่งสถานที่นะคะ สำหรับคนเมืองที่มาเยือนเราจะได้มีความสดชื่นแจ่มใสกับต้นไม้นานาพันธุ์แปลกๆนะคะ ก็ เมื่อเช้านี้ก็มีแจ้งเข้ามานะคะว่า ตอนนี้ พรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปเชียงใหม่ ขากลับมาจะมาแวะนะคะก็คงจะเป็นประมาณ ส่งท้ายปีเก่าพอดีนะคะ เห็นแจ้งมาแบบนั้นนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ไม้แขวนที่สวยอีกกระถางหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นออมเพชรนะคะ ก็เป็นออมเงินออมทองออมเพชรออมนาคนะคะ จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยใน ช่วงในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้ก็ นำกล้วย ทั้งกล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยงาช้างนะคะ ไปแบ่งปันให้กับ คนรู้จักกันที่ตลาดนะคะ พอดีแล้ววันนี้ก็ ไปส่ง ต้นไม้ให้ FC นะคะ บอกติดตามมานาน ก็เลยสั่งต้นไม้ไปช่วงเทศกาลปีใหม่ อยากได้มาก ก็เลยส่งให้ไปนะคะ เมื่อเช้า ก็ดูท่าทาง ก็คงจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ กลัวโดนหลอกบอกโดนหลอกมาจนเข็ด เมื่อเช้านี้ ทักแชทเพจเข้ามาตั้งแต่ ประมาณ 5:30 กว่าๆบอกอย่าลืมส่งให้ผมนะ ก็บอก ก็เลยรีบลุกนะคะเมื่อเช้านี้บ้านไร่วังพยอมนอนตื่นสายนะคะ6 โมง 5 ตี 5:30จะ6 โมงยังไม่ลุกจากที่นอนนะคะ อยากจะนอนนานๆอยากจะพักผ่อนเพราะนอนแล้วอุ่นดีเมื่อเช้าอากาศเย็นจัด ก็ถ้าอากาศเย็นจัดก็จะเกิดอาการปวดกระดูกนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นออมเพชรเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไป ทำที่ แขวน ที่เพิงพักนะคะ เพราะว่า ตรงนั้นถางไว้เตียนหมดแล้วก็ไม่มีต้นไม้แขวนประดับเลยเพราะว่ารื้อต้นไม้ออกหมดนะคะ หรือบางอันก็ได้ขายไปนะคะก็เลยต้องหาต้นไม้อื่นไปตกแต่งนะคะให้ได้ เหมือนเดิมนะคะ ก็หาอะไรไม่ทันเพราะตอนนี้ก็ ในกระท่อมก็ยัง จัดสรร ไม่เสร็จเก็บของไม่เสร็จนะคะ เพราะลูกจะส่ง จะขนของ พวกตู้นะคะตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงานอะไรประเภทนี้นะคะกลับมา ก็เลยต้องจัดของใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ เดี๋ยวจะ หาที่ตั้งก็จะเกะกะเดี๋ยวเขากลับกันไปแล้วก็เราจะทำไม่ได้นะคะ เพราะเราก็ชราภาพลงทุกวันทุกวันนะคะ นี่ อันนี้สวยมาก แล้วก็พุ่มใหญ่มากด้วย ใครเห็นก็ร้องโอ้โหใครเห็นก็ร้องโอ้โห ชอบจังเลยที่คนร้องโอ้โห โอ้โหสวยจังชอบมาก นี่ การจะ เอาลวดขึ้นแขวนนะคะ บางคนบอกเอาลวดทำลวดแขวนทีไร เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังทุกครั้งนะคะนี่ค่ะ เวลาก่อนที่เราจะ ใส่กระถางนะคะจับรวมกันแล้วหักก่อนนะคะ หักก่อนให้เท่ากันนะคะแล้วค่อยกระจายออก แล้วก็ มาทำ คล้องกับกระถางนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา นี่ ถ้าเรา ทำแบบนี้นะคะก็จะง่าย นี่ค่ะ เราคล้องแบบนี้นะคะ คล้องขึ้นแล้วก็เราก็หักเข้าไปในกระถางนะคะถ้าเกิดเราเดินผ่านกระถาง ปลายลวดเขาจะไม่เกี่ยวนะคะจะไม่เกี่ยวแขนเรานะคะ ไปบางที่นะคะร้านต้นไม้บางร้านโอ้โห กลับมางี้แขนเลือดเลย เพราะเราเดินบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะคะเราเดินไปชนกระถางเขาบ้าง เดินเลี่ยงบ้างเพราะร้านต้นไม้ก็ต้นไม้เยอะอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องเดินเลี่ยงไปเลี่ยงมา ก็พอดีเลย ไปเจอกระถาง ที่ เขาเดินเอามาตั้งแบบ ตั้งริมที่เราทางเดินนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวเราได้ให้เป็น ริ้วรอยเป็นแผลได้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเชื้อโรคอะไรติดมาหรือเปล่าอันนี้ก็เราก็ระวังตัวของเราไว้ก่อนนะคะป้องกันไว้ก่อนนี่ค่ะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้ดูชัดๆนี่ค่ะ เราจะพับเอาเงี้ยงของเขาเข้าข้างในนะคะนี่ค่ะ ก็ได้อีกหนึ่งกระถางนะคะอย่างใหญ่นะคะอันนี้ พุ่มใหญ่มากนะคะ ส่วนอันนี้ก็ นี่ หอยทากกินยอดหมดเลยนะคะ เพราะว่าเอาตั้งไว้ข้างล่างนะคะ ตั้งชำเสร็จก็ตั้งเอาไว้ข้างล่างหอยทากกินยอดซะหมดเลย เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ลวดแขวนนะคะ นี่ เราก็จะหักแบบนี้นะคะ ถือให้เท่ากันแล้วเราก็ดัดลวดนะคะดัดลวดให้งอแบบนี้แล้วเราถึงจะมาจับแยกนะคะ ลวดอันนี้สั้น สั้นกว่าเมื่อก่อนนะคะที่ว่าให้เด็ก ดันเด็กนะคะสนับสนุนเด็กนะคะ อันนั้นทำยาวแล้วก็สวยมากมาตรฐานลวดเส้นใหญ่อันนี้ลวด เส้นเล็กนะคะ ไม่ค่อยมาตรฐาน ไม่รู้ว่าแขวนไว้แล้วเวลาลมพัดแรงๆจะร่วงจะหักจะขาดจะหล่นหรือเปล่าเพราะลวดอ่อนมากนะคะ แขวนกระถางใหญ่ด้วย อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นไม้กระถางแขวนแล้วก็จะมี ห้อยลงมาด้วยนะคะอันนี้ ก็ทำหลายๆแบบนะคะ ก็ยังมีอีก 2-3 ชนิดนะคะที่เป็นไม้แขวนเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ